สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักของแก้วทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ แก้วจะมาเล่าที่มาของเจ้าคีเฟอร์นะคะ หรือที่เราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าบัวหิมะธิเบต ชื่อนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ อาจจะแปลกสำหรับหลายๆคนเลย แต่สำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีแล้วนะคะ ว่าเจ้าคีเฟอร์เนี่ยคืออะไร จะมีลักษณะคล้ายๆกับโยเกิร์ตนะคะ แต่โยเกิร์ตเนี่ยเลี้ยงด้วยจุลินทรีย์ใช่ไหมคะ แต่เจ้าคีเฟอร์เนี่ยเราเลี้ยงด้วยตัว grain นะคะ จะเป็นยีสต์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำปฏิกิริยากับนมที่เราเลี้ยง เราก็จะสร้างจุลินทรีย์ดีๆ และมีประโยชน์ให้กับร่างกายเรานะคะ ในถ้าระบบขับถ่ายแล้วภายในของเราดี สุขภาพร่างกายเราก็จะดีใช่ไหมคะ เจ้านมคีเฟอร์เนี่ยนะคะ ถ้าเราดื่มทุกวันทานทุกวัน ก็จะไปช่วยสร้างแบคทีเรียที่ดีให้กับลำไส้เรานะคะ เพราะว่าในตัวคีเฟอร์เนี่ยนะคะ ก็จะมีพรีไบโอติก โปรไบโอติก แล้วก็ยังมีวิตามินดีๆต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น B6 B12 B13 ค่ะมาว่ากันด้วยเรื่องที่มาของคีเฟอร์บัวหิมะธิเบตเนี่ยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีต้นกำเนิดมาจากทางตะวันออกกลางนะคะ แล้วก็ ความหมายของบัวหิมะธิเบตเนี่ย ถ้าแปลเป็นภาษาตุรกีก็คือ แปลว่ารู้สึกดี รู้สึกดีเนี่ยความรู้สึกเนี้ยน่าจะมาจากการที่ จุลินทรีย์นะคะ ที่ใส่ลงไปในนมหมักเนาะแล้วก็ จะมียีสต์แล้วก็แบคทีเรียแลคติกนะคะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็อยู่ร่วมกันแบบ พึ่งพาอาศัยนะคะ แล้วก็เหมือนกับช่วยกันสร้างคุณประโยชน์ แล้วก็สารอาหารดีๆต่างๆมากมายเลยนะคะ ให้กับ ตัวนมที่เราเลี้ยงนะคะ เวลาที่เราทานเราก็จะได้คุณประโยชน์มากมายเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของการทานแล้วนะคะ นอกเหนือจากการทานแล้วเรายังนำมาทำเป็นมาร์กนะคะ ซึ่งจะช่วยดูแลผิวเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากคุณประโยชน์เขาเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าไปอ่านในหน้าเพจจะเห็นว่ามีถึง 45 ข้อด้วยกัน ลูกค้าสามารถไปอ่านได้ค่ะ แม่ค้าก็เลยนำมาแปรรูปเป็นสบู่ ครีม เซรั่ม แล้วก็ cleansing mask ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ลูกค้าได้ใช้กันมากมายในราคาบ้านๆด้วยค่ะ คือเราไม่ได้จำหน่ายในราคาแพงเพราะแพ็กเกจเราไม่ได้หรูหราอลังการอะไรเนาะค่ะ แล้วก็ปรึกษาปัญหาผิวก็ทักมาคุยกันได้นะคะ ปรึกษาได้ฟรีเลยค่ะ แม่ค้าใจดีมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่สะดวกไม่พร้อมอุดหนุนยังไงก็ถามไว้ก่อนได้ค่ะ พอเมื่อไหร่เราค่อยมาอุดหนุนกันเนาะค่ะ ต้นกำเนิดเลยนะคะ มาจากประเทศตุรกีใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับตำนานเขาเล่าขานต่อกันมาว่า มาจากอาจารย์ทิเบตท่านหนึ่งนะคะ ที่ รักษาคนป่วยมากมายเลยค่ะ แล้วก็ตั้งปฏิญาณว่าหากรักษาคนป่วยแล้วหายนะคะ ก็จะนำบัวหิมะทิเบตหรือว่าคีเฟอร์เนี่ยนะคะ มาแพร่หลายให้คนหลายๆ คนได้รู้จักค่ะในบ้านเราก็ยังมีนะคะ แต่ว่ามีกลุ่มคนน้อยมากๆเลยที่รู้จักกับบัวหิมะทิเบตเนี่ยนะคะ แล้วก็ เป็นกลุ่มคนที่รักสุขภาพ เป็นกลุ่มคนที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าคนที่ทานกันอยู่ประจำประจำอะค่ะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเนาะ สำหรับคนที่เป็นโรค SLE ทานได้นะคะ ความดันเบาหวานน้ำตาลในเลือดนอนไม่หลับขับถ่ายไม่สะดวก ตัวนี้แคลเซียมสูงมากๆนะคะ ลูกค้าแล้วก็บำรุงประสาทแล้วก็สมองด้วยนะคะ ค่ะแม่ค้ายังมีได้ทำไปแจกให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยที่มาแบ่งหัวเชื้อไปเลี้ยงด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่อยากรู้อยากลองอยากเลี้ยง หรือว่าอยากรู้ถึงคุณประโยชน์ก็ลองทักมาคุย หรือเข้าไปอ่านสรรพคุณก่อนก็ได้นะคะ ที่เพจของแก้วนะคะ แก้วคีเฟอร์บัวหิมะธิเบตค่ะ ยังไงก็ฝากเพจด้วยนะคะ บอกกล่าวเล่าขานกันตามประสาเนาะเดี๋ยวไว้วันหน้ามีข้อมูลความรู้อะไรดีๆ เดี๋ยวจะเอามาฝากกันใหม่เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ วันนี้เปิดร้านแล้วนะคะ ฝากอุดหนุนสินค้าแก้วด้วยนะคะ ฝากหน้าเพจแก้วคีเฟอร์บัวหิมะธิเบตด้วย แล้วก็ไปกดติดตามช่อง YouTube แม่ค้าด้วยนะคะ แก้วคีเฟอร์บัวหิมะธิเบตเหมือนกันเลยค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วจริงๆนะบ๊ายบายค่ะ
เจอกัน